นะครับ ครับข้างหลังดีกว่า
ไม่บอก
เดี๋ยวนะ
ได้ละ
โอเคนะคะกล้อง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหนังเรื่องนี้มีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง
คืออย่างแรกเลยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่นอกจากจะเรื่องสนุกแล้วยังได้เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆคือแบบว่ามีวิวสวยๆมีทะเลมีบรรยากาศน่ารักน่ารักให้ดู
ค่ะแล้วในบท character ของเราล่ะคะ
ก็ของเฟิร์นก่อนเลยนะเฟิร์นรับบทเป็นไข่มุกค่ะไข่มุกจะเป็นเหมือนกับเด็กผู้หญิงลูกสาวค่ายมวยเป็นลูกสาวคนเดียวของพี่ค่อมค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะแบบเหมือนทำทุกอย่างเพื่อช่วยค่ายมวยที่กำลังจะล้มละลาย
ค่ะธันวาล่ะคะ
ท่านว่าแล้วครับ
character
ในเรื่องรับบทเป็นจอร์จครับจอร์จเป็นชาวต่างชาติเป็นลูกครึ่งต่างชาติ backpacker ครับ
อืม
ลุคแบบเซอร์ๆแล้วก็
ต่างชาติชาติอะไรคะ
อเมริกาครับ
อ๋อ
ในบทนะครับ
อืม
ก็กับ character มันต้องแตกต่างหรือว่าฉีกแนวไปจากเรื่องเดิมที่เคยเล่นไหม
ก็ค่อนข้างฉีกครับเพราะว่าเรื่องหมายถึงหนังนะฮะก็หนังเรื่องแรกของผมก็เป็นเหมือนกับ เด็กหมอลำเด็กเกาหลีแต่ว่าเรื่องนี้เปลี่ยน character เป็นเซอร์ๆแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ชาย backpacker ฮะชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปไปไหนก็จะแบกกล้อง
ค่ะกดดันไหมคะเพราะว่าใบเฟิร์นนี่เขาเข้าชิงมาหลายรางวัลแล้วนะกับแบบ หนังอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเราเองอะกดดันไหมต้องมาประกบคู่กับเขา
ก็เก่งๆอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าน้องใบเฟิร์นเขาก็เก่ง
อืม ค่ะแล้วใบเฟิร์นล่ะคะจะถ่ายทอดวิชาอะไรให้พี่เขาไหม
โอ้ยจริงๆพี่ทันเป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วเคยเจอกันตั้งแต่ละครมนต์รักแม่น้ำมูลค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เล่นหนังด้วยกันก็โชคดีค่ะเหมือนกับเรารู้จักกันมาก่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนก็คุยกันรู้เรื่อง
มันทำให้ทำงานง่ายขึ้นไหมครับพอแบบเคยเล่นละครด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ยทำงานง่ายขึ้นไหม
ทำงานง่ายค่ะรู้สึกเหมือนเรามีเพื่อนด้วยเพื่อนที่เมื่อก่อนตอนถ่ายมนต์รักแม่น้ำมูลก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างสนิทกัน
อืม ให้ฝากถึงหนังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ จะเข้าอะไรยังไงเมื่อไหร่ฝากนิดนึง
ก็หนังเรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำประมาณเมษาค่ะแต่ว่ากำหนดยังไม่แน่ใจค่ะคิดว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่ารักน่ารักใสๆค่ะแล้วก็เป็นการเดินทางแล้วก็แฝงไปด้วยแง่คิดแล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆที่ถูกถ่ายทอดผ่านวัยรุ่น4คนผ่านรถที่เราผูกพันคันหนึ่งที่เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์มีเรื่องราวต่างๆมากมายให้เราได้ผูกพันกัน
ก็เป็น
ค่ะ
road movie ฮะ
อืม นะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะโอเคค่ะ
ครับ
มีใคร